คุณเคยหรือไม่ที่ต้องประสบปัญหากับการนั่งตกปลาใน Minecraft โดยเสียเวลาโดยใช่เหตุ รอ 3-4 วันปลาก็ยังไม่กินเหยื่อ คุณจะไม่ต้องเสียเวลานั่งรอปลามากินเหยื่ออีกต่อไป นั่นแหละ เรามีทางเสนอที่ดีกว่านั้น เราขอนำเสนอเจ้าสิ่งนี้ สวัสดีครับพบกับผมไคเปอร์อีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft One Command Block Project ใช้ Command Block โดยไม่ต้องใช้ mod กันดีกว่า อีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ใช่กันดีกว่า โอเค ช่วงนี้ที่หายหน้าหายตาไปเพราะไม่สบายเป็นไข้หนักมากแฮชแท็กไข้หนักมาก เพราะอากาศแปรปรวนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว กลายเป็นมาเลยไข้เป็นไข้หนักมาก เอาล่ะ วันนี้อย่างที่ได้ดูต้นคลิปไปนะครับผมก็คือเราจะมาทำเครื่องตกปลาอัตโนมัติกัน เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเสก command block กันมาก่อน โอเค ทับ give ครับ give give แล้วก็ตามด้วย player ชื่อใครก็ได้ แต่นี้ผมเล่นคนเดียวผมก็พิมพ์ตัว P ไป แต่ถ้าเล่นหลายๆคนพิมพ์ชื่อ player ไปเลยนะฮะ แล้วก็ตามด้วย command block โอเค นี่ได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็วางเสร็จนะครับ มา เราก็ใส่ command ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอใน description เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย โอเค เรากด done ปึ๊บ กดปึ้ง เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ install mod ไม่ใช่ mod ดิเขาเรียกว่า คล้ายๆ mod นั่นแหละเนาะ ป้ายบน เป็นการ remove เครื่องนี้ออกไป แค่คลิกขวาที่ป้ายนี้ ใครจะไปคลิกเล่า ทำโดย อะไรอะ Synap เหรอ Synap อ่ะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะ Nap นะ N นะ น่าจะ N โอเค ก็คลิกขวาเพื่ออ่านสูตร โอเค โอเค สูตรนี้มีทั้งหมด ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร ส่วนผสมมีทั้งหมด แล้วผมจะเอามือผมมาชี้ทำไม คุณผู้ชมก็ไม่เห็นมือผมอยู่แล้วนี่ โอเค มีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ก็คือ Fisher แล้วเครื่องตกปลา แล้วก็เครื่องเพาะพันธุ์ปลา Fish Breeder แล้วก็ Fish Mover นี่น่าจะเป็นตัวเคลื่อนย้ายปลามาเผาอะไรประมาณนี้นะ โอเค เอาล่ะ เริ่มกันก่อนเลย อย่างแรกนะครับ fisher เครื่องตกปลาเนี่ย ก็ต้องใช้ fishing rod เบ็ดตกปลา อันนี้ก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็ redstone torch แล้วก็ stone slab โอเค ส่วนผสมก็ตามนี้ ตึงตึงตึง โอเค ผมขอเก็บของก่อน ซึ่งเบ็ดตกปลา วิธีการทำง่ายๆเลย คุณผู้ชม ดูนู่น เห็นไหม คือเอาไม้ stick 3 อันวางเรียงกันเหมือน how to เลยที่ผมพูดตอนนี้ คือผมพูดเหมือนผมอยู่ใน how to แต่ไม่ใช่ โอเค ไม้ stick 3 อันเรียงเป็นแนวขวาง แล้วก็มี ใยแมงมุม 2 อันห้อยออกมา ก็จะเป็น ไม้เบ็ดตกปลา ส่วน redstone torch ก็เหมือนทำ torch นะครับผม แต่เปลี่ยนจาก ถ่านเป็น redstone dust ผง redstone โอเค แล้วก็ stone slab ง่ายๆ ก็คือเอา cobblestone เขาเรียกว่าอะไรอะ หินแตกเนี่ยมาเผา พอเผาก็จะได้หินเรียบ พอได้หินเรียบก็มาวางเรียงกัน 3 ชิ้นแนวนอน ก็จะได้ stone slab เรียบร้อยแล้ว ต่อมา ก็คือ อันนี้คืออะไร Fish Breeder โอเค ก็จะเป็นเครื่องเพาะพันธุ์ปลา ก็ใช้ flint กับStone Slab โอเค flint ก็หาได้จาก เจ้าอะไรอะเขาเรียกอะไรนะ Gravel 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค กลับมา ต่อมา อันสุดท้าย ก็คือ Fish Mover เครื่องย้ายปลาก็จะมีเนื้อปลาสดๆ 1 อัน แล้วก็ Nether Quartz ซึ่งได้มาจาก แร่ Nether Quartz นั่นเอง โอเค เก็บส่วนผสมทั้งหมดมา ผมลืมพูด เหยื่อในเบ็ดตกปลาก็จะใช้ ลูกกระตาของ แมงมุม ในการเป็นเหยื่อตกปลา ในเครื่องตกปลาอัตโนมัตินะ ส่วนไข่ไก่เนี่ยเรามาใช้ในเครื่องเพาะพันธุ์ปลา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เครื่องเพาะพันธุ์ปลา โอเค ใช้ยังไง มาเก็บมาปุ๊บ ปับ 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 โอเค ได้ละ ได้ fisher เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมา ทำอะไรต่อนะFish breeder ก็จะมี flint กับ stone slab โอเค เริ่มจาก stone slab ปั๊บ แล้วก็ flint ปั๊บ โอเค ได้ fish breeder แล้วต่อไปก็เป็น fish mover ปั๊บ ปั๊บ โอเค ได้ fish mover เรียบร้อยแล้ว มา จัดแจงของปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วต่อมาเครื่องตกปลาจะตกปลาได้ยังไงถ้าไม่มีบ่อน้ำใช่ไหม เราก็ต้องทำบ่อน้ำขึ้นมา ซึ่งขั้นเขาเรียกว่าไงเดียความกว้างโดยอย่างน้อยที่สุดอะ ที่เครื่องตกปลาเขาต้องการก็คือขนาด 3x3 บล็อก ขนาดนี้นะครับก็คือ ขั้นต่ำอย่างน้อยที่เขาต้องการโอเค วิธีการก็ง่ายๆ แล้วก็ วาง ส่วนสแลบยื่นออกมา1ช่องอย่างนี้ เหมือนที่กระโดดน้ำเลย เนาะ จากนั้นเราก็เอา fisher อยู่ไหนเอ่ย fisher อันนี้ วางคลิกขวาใส่ตรงนี้ปั๊บ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วเครื่องตกปลาของเรา เขาก็แกว่งของเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า คือเราจะรอยังไงตอนนี้ก็คือเราจะยังไม่ได้ปลาอย่างที่บอกครับเราต้อง มีเหยื่อ โอเคโยนเหยื่อลงไปปรับ ต้องวางให้โดนตรงกลาง โดนเครื่องอ่ะดีที่สุดโอเค แล้วถ้าคุณผู้ชมจะสังเกตดีๆเห็นไหม ว่าSpider Eye จะอยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ติดกับเบ็ดละ ตอนนี้เราก็รอให้ได้ปลาก่อน เดี๋ยวผมจะแสดงขั้นตอนต่อไปให้ดู ปุ๊บโอเคปลาได้มาแล้ว ซึ่งจุดที่ปลาตก ครั้งแรกเราให้จำจุดตรงนั้นไว้นะครับเพราะว่าแต่ละคนตำแหน่งที่ปลาจะตกจะไม่เหมือนกัน ปลาตกจะตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมของผมโอเคผมก็จะทำการ เอา hopper มาวาง แล้วก็ เอา เดี๋ยวผม โอเค จึ๊บ ผมก็จะทำการวางปึ๊บ เรียบร้อย เท่านี้เราก็จะได้จุดที่ ปลาจะลงมาโดน hopper แล้ว hopper ก็จะใส่เข้าไปในกล่อง ซึ่งSpider Eye 1 ชิ้นจะสามารถตกได้2ครั้งเห็นไหมคุณผู้ชมจำนวนปลานี่เราจะไม่รู้แต่ว่าจะตกได้2ครั้งก็คือเบ็ดเรามี2อัน ผมก็จะโยนไปให้หมดเลย คือดูง่ายๆคุณผู้ชมสังเกตง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราโยน Spider Eye ไปโดนเนี่ย จะมี ควันขึ้นมาผมจะเอามือชี้ทำไม ควันขึ้นมาเดี๋ยวโอเคควันขึ้นมาเหนือเห็นไหมเหนือเครื่อง เหมือนว่าเครื่องมันจะบอกว่าโอเค ได้เนื้อปลาเอ้ยได้เหยื่อแล้วนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ต่อไป โอ้เป็นหวัดแล้วพอกินพาราลิ้นก็จะพันกันเป็นธรรมดานะครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็รอให้เครื่องตกปลามันทำงานของมันไปก่อน เราก็ไปดูเครื่องอย่างอื่นต่อ โอเค ต่อมา เดี๋ยวผมขอขุดตรงนี้เลยแล้วกัน นี่นะครับ ก็คือ บ่อน้ำ 3x3 เหมือนเดิม เหมือนกับเครื่องตกปลาอัตโนมัติเลย แต่ว่าเราต้องขุดลงไป 1 ช่องอย่างนี้ ตรงกลาง เพื่ออะไร เรามาดูกัน อันนี้คือการทำบ่อ Fish Breeder นะ Fish Breeder Fish Breeder เครื่องเพาะพันธุ์ปลา วางไว้ตรงกลางเพื่ออะไร มาดูกัน ปับ เท่านี้เราก็จะมี เครื่องเพาะพันธุ์ปลาเหมือนอะไรสักอย่าง เนาะ วิธีเพาะพันธุ์ปลาครับผมง่ายๆเลย แล้วก็โยนไข่ลงไป ปับ ปับ 2 ฟอง โอ้โห ก็จะมีฝุ่นควันขโมงโฉงเฉงเลย ควันแบบ อย่างกับใครไปเผาอะไรใต้น้ำอะคุณผู้ชม คือแบบพึบพับพึบพับไปหมด เราก็รอ ให้ควันจางกว่านิดนี้นิดนึง โอเค ระหว่างนี้ ตอนนี้ โอเค เท่านี้เราก็จะมีปลา เดี๋ยว คุณผู้ชมจะเห็นไหม นู่น ตอนนี้ก็จะมีปลาว่ายไปมาอยู่ในบ่อน้ำเราแล้ว ซึ่ง เราโยนไปเท่าไหร่ จึ๊บ อย่างนี้ โอเค โอ้ ปลาว่ายออกมาแล้ว โอ้ พระเจ้า นี่มันอะไรกัน อันนี้ก็คือการผสมพันธุ์ปลานะครับผม โอเค ซึ่งมันจะคอมโบ เครื่องเพาะพันธุ์ปลาเนี่ย จะคอมโบกับเจ้า Fish Mover คอมโบยังไง เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู โอเค เรียบร้อย เท่านี้ เราก็จะมี Fish Breeder และ Fish Mover รวมร่างกัน โดยวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่อง2ตัวนี้นะครับ ที่จะคอมโบกันก็คือ ตามหลักแล้วอย่างที่บอกก็คือ Fish Mover เอ้ย Fish Breeder เนี่ยก็คือ มันจะเพาะพันธุ์ปลาไปเรื่อยๆใช่ไหม ส่วน Fish Mover ก็จะดูดปลาลงมาข้างล่างเพื่อย่างให้โดนไฟตรงนี้ โดนไฟแล้วปลาย่างเสร็จก็จะเป็นอันเสร็จพิธี โอเค มา เราก็ทำการ โยนไข่ลงไป ปรับ2ฟอง โอเค ปลาก็ทำการผสมพันธุ์กัน ระหว่างนี้เราก็รอ ให้เครื่องมันทำงาน ระหว่างเครื่องทำงานเราไปดูกันดีกว่าว่า เจ้า Fisher หรือเครื่องตกปลาอัตโนมัติของเราทำงานถึงไหนแล้ว โอ้โห ได้เยอะมาก โอเค นี่คือยังไม่หมดเลยนะคุณผู้ชมดูสิ โอ้โห นี่ก็ได้เยอะมากแล้วนะ เราก็รอดูผลลัพธ์ของเรา โอเค ได้แล้ว เหมือนเดิมครับ ตำแหน่งนี้ จัดการ ผลลัพธ์ที่ต่างออกไปนะครับ ระหว่าง Fish Breeder กับ Fish Mover นะครับ ก็ เอ้ย ระหว่าง Fisher และ Fish Mover ผสมร่างกับ Fish Mover เนี่ย ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปก็คือเจ้า Fisher เนี่ย ไอ้เครื่องตกปลาอัตโนมัติเนี่ย จะได้ปลาสดนะครับผม จะได้รอ นี่จะได้ปลาสด แต่เจ้า Fish Breeder รวมร่างกับ Fish Mover เนี่ย เราจะได้ปลาที่ทำการคุกเรียบร้อยแล้ว ก็คือปลามันโดนไฟครับ ก็คือมันทำการ move ปลาลงมาข้างล่าง แล้วจากนั้นปลาที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ก็จะทำการโดนเผา แล้วก็จะสุก แล้วก็จะอยู่ในนี้ครับผม ซึ่งถ้าถามผมว่าที่ถ้าเอาเจ้า3ตัวเนี้ยอยู่ในที่เดียวกันในบ่อเนี้ย ก็คือด้านบนเป็น Fish Breeder ตรงกลางเป็นFish Mover แล้วตรงบ่อเนี้ยเป็นเจ้า Fisher ได้หรือเปล่า อ่ะ ผมจะมาให้คำตอบกันนะ โดยการเริ่มต้นในการวาง slab โอเค วิธีการวางก็ง่ายๆ เอา slab ยื่นออกมาก่อนนะ ที่เอามายื่นก่อนเพราะว่าถ้าเราวางเลยเนี่ย เท่ากับว่าเราจ่อไปที่พื้นน้ำแล้วเครื่องมันจะอยู่ในน้ำ แต่อันนี้เราอยู่ด้านบน อย่างนี้ อ่ะ เรามาดูผลลัพธ์กัน ปึ๊บปึ๊บ จากนั้น อ๋อ ผมลืมให้ hopper โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อย อ่ะ มาดูกันว่าได้ผลหรือเปล่า โดยการเปิดตรงนี้ โอ้ย จึ๊บ นี่ เห็นไหม 3 เครื่องอยู่รวมกันได้นะ โอเค สำหรับคอมมานด์นี้ผมให้ผ่านเลยนะ ให้ 8 เต็ม 10 เลย ที่ 2 คะแนนที่หายไปคือการทำลาย ซึ่งเจ้าของคอมมานด์เนี่ยเขาลืมที่จะทำอย่างหนึ่งก็คือให้มีคำสั่งหรือให้มีตัวที่เรียกว่าเป็นตัวทำลาย ทำลายอะไร ทำลายเจ้าเครื่องเนี่ยแหละ ก็คือไม่มีวัตถุดิบ ไม่ใช่วัตถุประสงค์ วัตถุดิบหรือไม่มีสิ่งที่ให้มาในการทำลายเครื่องนี้ได้ ก็คือมันจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยคุณผู้ชม เนี่ย คือผมตีไงก็ไม่แตกขนาดนี่เปิด Creative Mode อยู่นะ เห็นไหม วิธีทำลายมัน โอ้ยน้ำมูกผมไหล โอเค มีวิธีเดียว โอเค เดี๋ยวเริ่มจากทำลายเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน ทำลายนี่ก่อน โอเค โอ้เสียดายได้เยอะมาก โอเค เริ่มจากพิมพ์คำสั่งครับผม ตามนี้เลย ทับ q นะครับ แล้วก็ตามด้วย @e e ที่ย่อมาจากน่าจะ element ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ element นะมันธาตุ ผมจำไม่ได้แล้ว มันจะมี A มี A มี P มี E เดี๋ยวนะ ทับ E นี่ย่อมาจากอะไรวะ ลืมแล้ว จำไม่ได้ ค่อยว่ากัน ข้ามไปก่อน แล้วก็ใส่ปีกกา ไม่ใช่ปีกกา มันเป็นปีกเหลี่ยมอะ ใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรอะเนาะ แล้วก็เท่ากับ อะไรนะ น่าจะ แล้วก็ฮะ เท่ากับ 1 หรือ 2 ว่ะ ผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวนะ เท่ากับ 1 ดูแล้วกัน ตายไปด้วย ใช่ มันจะฆ่าทุกอย่างเลย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ entity E ย่อมาจาก entity โอ้ นี่ทำลายของทุกอย่างในแมปเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค โอเค ตามนี้ เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผลที่ตามมาก็คือ entity ทุกอย่างโดนทำลายหมด โอเค ก็ถือว่าอันตรายอยู่ <laughs> สำหรับคอมมานด์นี้ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรเหลือละ ไม่เหลือเลย ไม่เหลืออะไรเลย ทุกอย่างพังหมด ก็โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชม ก็มอดนี้ก็น่าจะเหลือ 7 คะแนนแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ถือว่าผ่านนะสำหรับความคิดผมที่ผมบอกไป ก็คือมันใช้งานง่าย แต่ว่ามันจะยุ่งยากตรงที่ว่าตอนคุณทำลาย เว้นก็คือถ้าคุณยังไม่ใช้คุณก็เมินมันทิ้งไปเลยก็ได้ เมินไปเลยไม่ต้องใช้ไม่ต้องนั่น เพราะทำลายไม่ได้หรือไม่ก็ลองให้ creeper มาระเบิด creeper ระเบิด ลองดู เรามาทำการทดลองกันดีกว่าว่า creeper จะระเบิดหรือเปล่าก่อนปิดรายการไป โอเค ต่อไปเราจะทำการเอาดินวางล้อบๆอย่างนี้ creeper ชัดเจนครับคุณผู้ชม ขนาดบล็อกเพชรยังระเบิดเลยอ่ะคุณผู้ชม เอ้ยผมไม่แน่ใจว่าบล็อกเพชรระเบิดเพราะ creeper ได้ด้วยเหรอ อันนี้ความรู้ใหม่เนี่ยผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดหรือว่าบล็อกเพชรจะ ไม่หือไม่อือเฉพาะกับ อะไรนะกับ TNT ใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิด แต่ก็ ชี้ชัดได้เลยครับว่าทำลายไม่ได้จริงๆต้องใช้วิธีเดียว โอเคเรียบร้อย เอาล่ะ เท่ากับว่าตอนนี้ เราก็ได้ รู้บทสรุปกันแล้วว่าเจ้า คอมมานด์บล็อก เครื่องตกปลาอัตโนมัติอันนี้นะครับ ไม่สะทกสะท้านกับระเบิดนะก็ถ้าจะทำลายก็มีวิธีเดียว ซึ่ง มีผลของมันเนี่ยก็จะทำให้ Entity ทั้งหลายเนี่ย สูญหายสลายไปกับตาเหมือนกันโอเค ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะและก็กด Subscribe ที่ช่อง KuiperzZ นี้ด้วย ก็ขอบคุณครับอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามชมวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอโทษด้วยที่หายไปเกือบ2อาทิตย์ไม่สบายไม่ไหวจริงๆแต่ก็กลับมาแล้วโอเค เจอกันใหม่ครับผมก็ เดี๋ยวจะเอา How to ไม่ก็ The Sim มาต่อเลยโอเค ก็ไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้อ น่ากลัวขนาดนี้ ผมไม่เอาอยู่ด้วยหรอก <laughs> โอเค remove ซะ เรียบร้อย สบายใจ ปรับเวลาให้เป็นกลางวัน อ่ะ เอ้ายังไม่ไปอีกเหรอไปสิครับรออะไร